ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใด ๆ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชักชวนทำบุญลงทุนหรือขอผลประโยชน์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีนะครับ โปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆ มากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อใครง่าย ๆ และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ แล้วคุณจะเอาตัวรอดได้โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงวันนี้กันเลยนะ เราจะมาเสี่ยงทาย random ไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ การทำนายทายทักของผมจะทำนายตามหน้าไพ่ตามตำราสากลวิถีแนวทางสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใด ๆ เลยนะ โอเคนะ มาดูกันนะครับ และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ หัวข้อ random เสี่ยงทายไพ่วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาด เออ หัวข้อเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ เป็นเรื่องที่ดูได้เพลินๆไม่มีพิษมีภัยนะครับ ดูได้ทุกท่านนะครับ ใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาดวันนี้อัปเดตพลังงานปัจจุบัน หลายท่านคิดถึงใคร หรือมีใครคิดถึงคุณตอนนี้เขาคิดถึงคุณใจแทบขาดคุณได้ไพ่ โห สามไม้เท้ามาโอ้โหเลย Three of Wands คนทางไกล คนทางไกลคิดถึงคุณใจแทบขาดตอนนี้ธาตุไฟก็เด่นเรื่องธาตุเรื่องราศีดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกราศีนะ คนธาตุไฟเด่นออกมาใบแรกเลย แล้วก็เป็นคนทางไกล คนทางไกลที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องการงานหรือเรื่องส่วนตัวใด ๆ ก็แล้วแต่โดดเด่นที่มีความเป็นคนที่เคยร่วมงานกัน คนที่เคยค้าขายหรือ buddy หุ้นส่วนใดๆก็แล้วแต่ที่มีเหตุต้องห่างกันไกลไป ไม่ว่าจะด้วยหน้าที่การงานการไปศึกษาต่อหรือแม้แต่การย้ายบ้าน หรือบางคนที่ไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่ได้เป็นคู่รักอะไร แต่ว่ามีความต้องแยกห่างกันไปด้วยเหตุผลส่วนตัวแบบนี้นะครับย้ำว่าคุณกับเขายังไม่ใช่คู่รักกันนะเวลานี้ มีโอกาสเป็นกัลยาณมิตร หรือเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คู่รัก แต่เขาคิดถึงคุณใจแทบขาดทำไมต้องคิดถึงขนาดนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หรือว่าเขาแอบรักคุณ เออ เขาแอบรักคุณหรือเปล่านะ เขาแอบรักคุณหรือเปล่า ใครบางคนที่คิดถึงคุณใจแทบขาดตอนนี้ อืม คนทางไกล โอ้ The High Priestess ไพ่นักบวชหญิง คนนี้มีเสน่ห์หน้าตาดีสวยหล่อไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพลังงานรวมดูได้ทั้งสิ้นเลย เป็นคนมีเสน่ห์ที่อยู่ใกล้ชิดคุณลองนึกดีๆว่าเป็นใครได้บ้าง การเสี่ยงทายพลังงานรวมแบบนี้เราไม่สามารถฟันธงลงเป๊ะไปได้ว่าจะเป็นคนไหนใน A ใน B อะไรแบบนี้ แต่เราดูเป็นแนวทางได้ว่าคนไหนที่มีโอกาสคิดถึงคุณ และแน่นอนว่าชีวิตของคนเรามีผู้เกี่ยวข้องมากมาย เป็นไปได้ด้วยว่าจากใบนี้ตำราสากลว่าไว้มีโอกาสที่คนที่คิดถึงคุณใจแทบขาด จะมีมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้นะครับ เพราะใบนี้ถ้าตีความเป็นพลังงานฝั่งคุณ คุณก็เป็นคนเจ้าเสน่ห์ได้เช่นกัน ทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนเจ้าเสน่ห์ คนเจ้าเสน่ห์กำลังคิดถึงกันอยู่หรือไม่ เออ ดีไม่ดี คุณก็กำลังคิดถึงเขา เขาก็กำลังคิดถึงคุณใจตรงกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูใบขยายต่อๆไปนะครับ อืม น่าสนใจ คนไกลที่มีเสน่ห์คิดถึงคุณใจแทบขาดตอนนี้ แล้วก็ จะเป็นใครได้บ้าง เด็กถือดาบ Page of Swords คุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหาใดๆกัน อาจจะงอนกันหรือมีทิฐิใส่กันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง เช่นความเห็นที่ไม่ตรงกัน การไม่ลงรอยกันเล็กๆน้อยๆ แต่ต่างคนต่างมีทิฐิ จึงเรียกว่าอาจจะไม่คุยกันหรือคุยกันน้อยลงอะไรแบบนี้ หรือทายอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้มีปัญหาใดๆกันนะ ใบนี้ยังตีความได้ว่าต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง คุณกับเขาอาจจะเคยร่วมงานกัน แต่พอถึงจุดจุดหนึ่ง คุณกับเขาคิดต่างเห็นต่างกัน จึงต้องมีการแยกย้ายแล้วประจวบเหมาะกับที่เขาหรือเธอต้องเดินทางไกลพอดีทำให้เกิดความห่างกัน อืม หลายท่านยังมีบางอย่างคาใจกันเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้เคลียร์ใจเป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะทรงนี้มามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ถ้ามีโอกาสเคลียร์ใจกันหรือได้พูดคุยกัน มีโอกาสคืนดีกันหรือกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง ที่แน่ๆผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไรคุณมากมาย อยากจะง้อคุณด้วยซ้ำทรงเนี้ยนะ ดูมีทิฐิไปอย่างนั้นแหละ เออ เดี๋ยวก็มาง้อนะครับ แล้วก็ ใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาดตอนนี้ อ่า โห The Moon เขาคิดถึงคุณมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน เวลาว่างนอนไม่หลับกระสับกระส่ายคิดถึงคุณ คิดถึงแล้วคิดถึงอีกแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวไกลกันอยู่ห่างไกลกันแบบนี้ ระยะห่างทางไกลมีเหตุผลหรือแม้แต่ความห่างทางใจ บางท่านไม่ได้ห่างกันมากมาย แต่ทิฐิดังกล่าวอาจจะค้ำคออยู่ อย่าเพิ่งโมโห อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งหัวร้อน เรื่องที่คุณและเขาอาจจะไม่เข้าใจกันหรือคิดไม่ตรงกันนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นปรับความเข้าใจนิดเดียวหรือกลับมาคุยกันก็จะเคลียร์กันได้แน่นอน แต่ที่แน่ๆตอนนี้มีคนกระสับกระส่าย ฝั่งเขาก็ได้ฝั่งคุณก็ได้หรือทั้งสองฝั่งก็ได้ความเดอะมูนกลางคืนทำให้ทรมานเหลือเกินแบบนี้ อ้าวมาดูกันต่อไปว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ แนะนำให้ดูอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปไม่กดข้ามนะครับ เพราะการเสี่ยงทายสดๆแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลานะ ถ้ากดข้ามอาจจะพลาดของดีนะครับ นี่ไง โอ้ ตรงเป๊ะเลย ราชินีดาบ Queen of Swords เมื่อกี้มีเด็กดาบ มีราชินีดาบ คุณกับเขาเคยอาจจะเคยแอบงัดข้อกันเล็กๆน้อยๆอยู่ ในประเด็นที่เรื่องไม่เป็นเรื่อง เช่นคุณชอบสิ่งนี้เขาชอบอีกสิ่งหนึ่งแล้วก็มางองแงงบงเบงกันอะไรแบบนี้ขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะ อันนี้เราทำนายจากหน้าไพ่มันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะตั้งแง่ใส่กันอยู่ แล้วสถานการณ์มีโอกาสจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมาดูกันสิเออ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ผมว่าเรื่องนี้มันเล็กน้อยมาก ดีไม่ดีบางคนนะ บางคนบางคู่ บางคู่บางคนนะ ยกตัวอย่างนะ มันมีโอกาสที่ว่าบางทีเถียงกันแค่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วเถียงกันกลางทางแค่นี้เอง เออ อะไรทำนองเนี้ยนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ในชีวิตจริงคุณอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ก็แล้ว แต่แต่จะมีการง้อกันแน่ๆ โอ้ นี่ไงยินดีด้วยสิบเหรียญพูดไม่ทันขาดคำเลย จะมีการง้อกันขอคืนดีกันเกิดขึ้น ย้ำเลยนะ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากันนั่นแปลว่าคำทำนายนี้จะพลิกไปเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย หมายความว่าคุณจะมีความสุขความเจริญมากขึ้น แต่ถ้าคุณมีปัญหาอยู่ปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย ย้ำนะครับ ถ้ามีปัญหาอยู่ปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย แต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาใด ๆ คุณจะสุขมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นสวีทหวานแหววยิ่งกว่าเดิมอีกสิบเหรียญไม่ธรรมดาสิบเหรียญเป็นทั้งไพ่การเงินที่ดีและไพ่ความสัมพันธ์ที่ดีในใบเดียวกัน ว่ากันไปตามตำราสากลใบนี้ออกมาทำนายตามตรงได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะดียิ่งขึ้น ดังที่กล่าวไปตอนแรกว่าคุณกับเขายังไม่ใช่คู่รักกันในเวลานี้ แต่เมื่อใบนี้ออกมาก็ต้องทำนายดีว่ามีโอกาสเลื่อนสถานะ จากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟน บางคนถ้าดูใจกันอยู่มีโอกาสคบหาตกลงถึงขั้นครองคู่แต่งงานใบนี้ไม่ธรรมดาสิบเหรียญออกมานี่ความสัมพันธ์ดีมาก และถ้ามองในเรื่องการเงินด้วยหมายความว่าคุณกับเขาคบหากันแล้วเจริญรุ่งเรือง พากันไปสู่สิ่งที่ดีพัฒนาตัวตนพัฒนาอาชีพ พัฒนาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยกัน ดวงคุณกับเขาส่งเสริมกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหากับใครเรื่องจุกจิกเล็ก ๆ น้อยๆดีกันให้ไวเลย แล้วคุณกับเขาจะเติบโตได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันสิทำไมเขาต้องคิดถึงคุณแทบขาดใจ ยังมาหาไม่ได้หรือไง เออ เขาจะมีแผนการยังไงต่อไป จะมีการ take action ใด ๆ จะมาง้อคุณไหม หรือคนที่ดีๆกันอยู่ไม่ได้มีปัญหาใด ๆ จะทำอะไรต่อไป โอ้โหเจ็ดเหรียญ รู้ละ น่ารักมาก Seven of Pentacles เขารอวันที่จะได้เจอคุณ คนคนนี้กำลังวางแผนวาง plan ดูปฏิทินเช็คตารางงานเช็ควันว่างอยู่ เขาจะเดินทางมาหาคุณ ถ้ามีปัญหากันเขาจะมาง้อคุณ ถ้าไม่ได้มีปัญหากันเขาจะมาชวนคุณไปลันลาไปปาร์ตี้ไปท่องเที่ยว ไปดื่มด่ำบรรยากาศใด ๆ กันก็แล้ว แต่เรียกว่าตามภาษากัลยาณมิตรที่คุ้นเคย ถ้าพอจะชอบชอบกันอยู่ พอจะจีบจีบกันอยู่ ผมว่างวดเนี้ยรอบเนี้ยมีโอกาสเลื่อนสถานะนะ ไม่ธรรมดา เออเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์บอกรักคุณหรือจีบคุณเมื่อเจอกันก็เป็นไปได้รอบนี้นะ จากการที่คุยคุยกันเตาะๆกันเล่นๆมาอะไรแบบนี้ อาจจะมีการสารภาพรักเกิดขึ้น หรือความสัมพันธ์พัฒนาไปอีกขั้นตามความหมายของไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ การพัฒนาการค่อยๆเติบโตปลูกต้นรักอะไรแบบนี้นะครับ โอเค หรือถ้าจะมองเป็นการเงินก็คือการเงินที่ค่อยๆเติบโตก็ได้เช่นกัน แถมให้ไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายความหมาย แต่หัวข้อนี้เรามองเรื่องความสัมพันธ์ ผมมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้กำลังเติบโตนะกำลังเติบโตด้วยดี ปลูกต้นรักกันอยู่เงียบๆนี่นา เอ๊ะใช่ไม่ใช่ บางทียังปากแข็งอยู่ ฉันไม่ได้รักเธอหรอก ฉันไม่ได้จีบเธอหรอก แต่ในใจเต้นโครมครามแล้วนะ แล้วก็ ชัดๆ The Star เขามาแน่ เขาลุยจีบคุณแน่ เขาบอกรักคุณแน่ เขาจะมาเผยความในใจแน่ๆ ย้ำเลย ถ้าคุณมีปัญหากันคืนดีล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากันบอกรักกันแน่นอน ชีวิตหวานแหววขึ้นสถานการณ์ดีขึ้น The Star มาขนาดนี้อะไรก็สุขสกาวพราวแสงไปหมดตามความหมายของหน้าไพ่ความหมายที่หนึ่งเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางไปหมดอะอะไรที่เคยมีปัญหาจะเยียวยาได้จาก The Star แล้วก็ถ้าไม่ได้มีปัญหาความสุขความเจริญจะเกิดขึ้น หลายท่านคบหากับบุคคลมีชื่อเสียงใช่หรือไม่ การมีชื่อเสียงไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นดาราคนดังอะไร แต่หมายความว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงนั้นๆ เป็นคนเด่นของสังคมของเขาอะไรแบบนี้ เป็นตัวท็อปรูปหล่อคนสวยหน้าตาดีอะไรแบบนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีโอกาสที่คุณกับเขายิ่งคบกันยิ่งเจริญก้าวหน้า เฮ้ยจริงๆ The Star ออกมานี่ผมชื่นใจแทนเลยผมรับด้วยคนนะ บางทีเราไปชื่นชอบตัวท็อปไปชื่นชอบคนเด่นคนดังเราก็อยากสมหวังกับเขาโอ้มารับโชคดีนี่ไปด้วยกันนะครับ โอเคไปกันต่อ ไม่ธรรมดา จากเมื่อกี้มี The Moon The Moon กลายเป็น The Star แล้ว ในยามค่ำคืนแต่มีสองอารมณ์ บางอารมณ์ก็เหงา แต่บางอารมณ์ก็มีความฮึกเหิม อยากมาพัฒนาความสัมพันธ์ เออ เจ็ดดาบ โอเค ไม่ต้องกลัวเจ็ดดาบ ไม่ต้องกลัวดาบ ใบนี้ออกมานะ ตามความหมายจริงๆ ถ้าใบเดียวเนี่ยมันดูเหมือนความลับถูกเปิดเผย หรือมีคนซุบซิบนินทาเรื่องคุณอยู่ แต่ในบริบทนี้ผมกลับมองดีว่าใบนี้เขาบอกว่าปัญหาจะคลี่คลาย ถ้ามีอะไรเข้าใจผิดกันจะเคลียร์กันได้ เอ้า มาดูกันต่อ ประมาณนี้เลยนะ ถ้ามีปัญหาใดๆกันจะเคลียร์กันได้ แต่ถ้าไม่มีปัญหาใดก็จะมีความสุขยิ่งขึ้น เออ มองได้หลายกรณี พลังงานดีๆแบบนี้เราเชียร์นะครับ เชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก <laughs> โอ้โห justice สบายใจได้แล้วไพ่ของราศีตุลเด่นมาเชียร์และความยุติธรรมโดดเด่นมาก คุณกับเขาจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ หมายความว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ถ้ามีใครปิดบังแกแอบเก็บซ่อนความรู้สึกไว้จะมีโอกาสได้เผยใจกันก็คราวนี้ หรือจะมีโอกาสที่อยู่ด้วยกันตามลำพัง แล้วมีการเผยใจอย่างไม่ต้องกักไม่ต้องอายกันอีกต่อไป ฉันชอบเธอนะ ฉันรักเธอนะอะไรแบบนี้ มีโอกาสที่เขาจะบอกคุณไม่ธรรมดานะครับ จากคนรู้จักมีโอกาสเป็นคนรู้ใจ เออ โอเค พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ไม่ธรรมดา Strength ยินดีด้วย ราศีสิงห์ก็เด่นใบนี้ตัวแทนราศีสิงห์และใบนี้ตามตำราสากลว่าไว The Strength ผู้หญิงแกร่งกอดสิงโตคือ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ความหมายที่หนึ่งในความสัมพันธ์ ถ้าคุณกับเขาต่างคนต่างเก็บอาการไม่ยอมเผยใจกันเสียที มีโอกาสเผยใจเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย บางท่านคิดว่าการสารภาพรักเป็นเรื่องยาก เอาเข้าจริงมันง่ายง่ายเออก็แค่บอกกันฉันรักเธอนะแค่เนี้ย ส่วนเขาจะรักตอบมาแค่ไหนค่อยว่ากัน นี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองในบริบทของการใช้ชีวิตประจำวันใบนี้ตีความได้ว่าชีวิตคุณจะมีความสุขความเจริญง่ายขึ้นในทุกๆด้าน เรียกว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหายุ่งยากอยู่มันจะง่ายขึ้น ปัญหาจะคลี่คลายเรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กก็จะเรียกว่าสูญสลายหายไป เรียกว่าปัญหาใดๆจะถูกคลี่คลายโดยสิ้น เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ ใบนี้ขอให้เชื่อมั่นใน Strength นะครับ คุณเอาอยู่หญิงแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องใบนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย โอเค ไปดูกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ดีงามมากๆ ชอบเลยแบบนี้ ถูกใจเลยนะครับ แล้วก็ โอ้โห เขามาหาคุณแน่ อ่า The Chariot การเดินทางจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณ ดีไม่ดีใจตรงกัน อาจจะอยากเดินทางไปหาซึ่งกันและกัน แต่มีแนวโน้มว่าเป็นฝั่งเขาที่จะมาหาคุณ เพราะดูแล้วคุณไม่ค่อยมีเวลาว่างมากนัก แต่เขาคิดถึงคุณมากใจแทบขาดจนอยากจะเจียดเวลาแบ่งเวลามาหาคุณให้ได้ ถ้าอยู่เป็นคนห่างทางไกลอยู่ต่างประเทศ เขากำลังมองหาเที่ยวบินมองหาวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วที่จะเดินทางมาหาคุณอะไรแบบนี้ คนทางไกลเด่นการเดินทางเด่นและยังเป็นไพ่ของราศีกรกฎด้วยวันนี้โอ้โหกรกฎสิงห์ ตุลเด่นมาเลยนะครับ วันนี้สามราศีแล้วที่เด่นๆแต่ก็ดูได้ทุกราศีนะราศีที่เด่นอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาหรือพลังงานคนเกี่ยวข้องแบบนี้ก็ได้ แต่คลิปนี้ดูได้ทุกราศี The Chariot ความหมายในแง่ความสัมพันธ์คือเขาจะพุ่งทะยานเดินทางมาหาคุณด้วยใจที่โอ้โหฮึกเหิมอยากมาเผยความในใจเต็มที่แล้วเขาคิดถึงคุณใจแทบขาดนี่คือด้านความสัมพันธ์ ส่วนถ้าตีความในด้านชีวิตทั่วไปแปลว่าการงานการเงินชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าช่วงดวงดีทุกอย่างกำลังดำเนินเดินหน้ารอคอยสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จโอเคไปกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเออดีงามครับดีงามแล้วก็ โอ้ The Hermit ใจเย็นครับ <laughs> The Hermit ไพ่ฤาษีและตัวแทนของราศีกันก็เด่นมาวันนี้เด่นหลายราศีเลยกันตุลสิงห์อ่า แล้วก็กรกฎนะครับ ราศีต่างๆที่กล่าวไปมีโอกาสเป็นตัวคุณหรือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะครับ ประมาณนี้ The Hermit ไพ่ฤาษีบอกอะไร บอกว่าให้ใช้ชีวิตตามปกติ อยู่กับความสงบ ไม่ว่าจะร้อนอกร้อนใจเรื่องใด อย่าให้มันเรียกว่าอย่าตื่นเต้นไปกับสถานการณ์นะครับ อย่าตื่นเต้นไปกับสถานการณ์ ควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตใจให้ได้ รักชอบโกรธหลงใดๆก็แล้ว แต่อารมณ์คนเรามีได้เป็นเรื่องปกติ มันอยู่แค่ว่าเรารู้ทันจิตใจตัวเองเร็วแค่ไหน แล้วก็ตั้งสติได้เร็วแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรักใครชอบใครหลงใครหรือว่าโกรธใครนิดๆอยู่งอนใครอยู่ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น คุณมีโอกาสได้รักกันสูงมากนะครับ ต่างคนต่างตอนนี้ทำใจให้สงบแล้วก็รอวันที่จะได้เจอกันประมาณนี้เลย The Hermit อ๋ออีกความหมายหนึ่งกับลืม คุณสามารถปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะช่วงนี้ ถ้ามีเวลาว่างไปปฏิบัติธรรมจะทำให้จิตใจคุณสบายมากขึ้น และดึงดูดสิ่งดีๆได้เร็วขึ้น ทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก หรือเรื่องใดๆ อ้าวโอเค มาดูกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสองใบส่งท้าย รู้ละ คนทางไกล คนคุ้นเคย คนกันเอง ที่ไม่ใช่แฟน คิดถึงคุณอยู่ กรณีคุณคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลย มีโอกาสได้รักใหม่ แต่ถ้าคุณมีคู่แล้ว นั่นแปลว่าคู่ของคุณยังมีความสุขตามปกติ แต่มีกัลยาณมิตรคิดถึงคุณนะ แยกเป็นประเด็นไปนะครับ คนโสดมีโอกาสได้ความรักใหม่นะ ส่วนคนมีคู่เพื่อนของคุณกัลยาณมิตรของคุณคิดถึงคุณมากประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อนะ แล้วก็ โหเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands สู้ชีวิตลุยงานกันไปก่อน ต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเองไปให้ดี เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง ขออีกสักใบขยายซิว่าเจ็ดไม้เท้านี่จะนำพาไปสู่อะไรได้บ้างเออขอเพิ่มหนึ่งใบ โอ้โหอัศวินดาบความใจร้อน ความอยากสำเร็จเร็วๆ Knight of Swords เขาอยากพุ่งมาหาคุณใจจะขาดแล้ว เขาคิดถึงคุณใจจะขาดตรงตามหัวข้อเป๊ะ แล้วจะยังไงต่อไปเขาจะมาไหมเร็วๆนี้ ขอใบสรุปสวยๆนะครับ เออ โอเค แปดเหรียญ เมื่อกี้ตอนแรกมีเจ็ดเหรียญแล้วนี่ตามมาด้วยแปดเหรียญแถมยังมีสิบเหรียญอีกวันนี้ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะค่อยๆเติบโตโดยลำดับรีบเร่งไม่ได้ ย้ำว่าเติบโตโดยลำดับและมีโอกาสลงเอยกันสูงมาก กรณีอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าคุณไม่ใช่แฟนกัน คุณมีโอกาสเปิดใจและคบหาดูใจกัน ส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนั่นแปลว่าเพื่อนคุณคิดถึงคุณมากประมาณนี้อ่าอีกสักใบไหมอ่ะขยายอีกสักใบ ไหนๆก็มาถึงจุดนี้ละ ขออีกสักใบจะได้เคลียร์เลยว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเอาให้ชัดๆ ส่งท้ายสวยๆเลยนะครับ โอ้โห ราชาถ้วย King of Cups ยินดีด้วย เขาปลื้มคุณมากรักคุณมากหลงคุณมากไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกันอยู่ในสถานะใดเขาหรือเธอจะหาเวลามาพบคุณเร็วๆนี้เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับและมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันถ้ามีปัญหาจะเคลียร์ใจกันได้ถ้าไม่มีปัญหาคุณและเขาจะรักกันมากขึ้นคนคนนี้จิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนและรักคุณมากมากไม่ว่าจะในสถานะใดเอาเป็นว่าขอให้สบายใจว่าตอนนี้คนที่คิดถึงคุณอยู่ใจแทบขาดเขามี plan จะมาหาคุณส่วนจะดำเนินการต่อไปอย่างไรก็อยู่ที่คุณกับเขาแล้วนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ